สำหรับการสวดพระอภิธรรมศพผู้วายชนในคืนนี้ สามีบุตรธิดาเป็นเจ้าภาพนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ขณะนี้พระภิกษุสงฆ์ได้ลงสู่อาสน์สงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ช่วงต่อจากนี้ไป ทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติญาติสนิทมิตรสหาย ท่านที่เคารพนับถือทุกท่าน ร่วมฟังพระสวดพระอภิธรรมโดยพร้อมเพรียงกันครับผม ท่านผู้มีเกียรติท่านแรก ทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญ ท่านเบญจภัทร สิริบุญชู ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระยอง ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
ดอกมา
ท่านผู้มีเกียรติท่านที่สองทางเจ้าภาพ
แล้วนี่ครับ แล้วก็มีครับมีครับทำ
ขอกราบเรียนเชิญ
แต่ทีนี้ไอ้ตรงที่งานตรงที่ลงศพนั่นนะ
พันตำรวจเอกสุเทพบุญคำ
มันเลยดูน้อยไปนิดนึง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรี ให้เกียรติจุดธูปเทียน
อะไร อะไรฮะ
หน้าตู้พระธรรมเพื่อบูชาพระธรรมขอกราบเรียนเชิญครับ
เออก็แล้วแต่ทีนี้
ขอกราบเรียนเชิญพันตำรวจเอกสุเทพบุญคำครับผม
เออเราโอเค อืมครับโอเคครับ
ท่านผู้มีเกียรติท่านที่สามทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญคุณปัญญาปพุสโรประธานบริหารบริษัทก้าวเจริญทรานสปอร์ต
พอได้หมดนะ ได้ พอได้
และบริษัทในเครือ ให้เกียรติจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าหีบศพ
ครับ
ขอกราบเรียนเชิญครับ
ตอนเย็นผมถึงจะแบบสี
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทั้งสามท่านเป็นอย่างสูงครับผม
มีครับ
ลำดับต่อไป
ครับมีครับมันเป็นสีทองอะไรครับ
ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านตั้งใจไหว้พระบูชาพระและรับศีลโดยพร้อมเพรียงกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท สาธุมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนัทายะมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
สมบัติทั้งมวลเรือกสวนไร่นา ที่เราท่านอุตส่าห์แสวงหากันไว้ จำต้องพลัดพรากกระจัดกระจายเมื่อตัวเราตายลงไปนอนหลับตา จะรอลูกหลานที่เขาอยู่ข้างหลังให้เขารินน้ำหลั่งไปให้ข้างหน้า ปะลูกหลานดีเขามีปัญญาไม่ลืมคุณาผู้มีพระคุณ เป็นบุญของผีที่มีลูกหลานส่งบุญส่งทานตามไปเกื้อหนุน พอได้อนุโมทนาในกิริยาบุญถ้าเกิดเขาลืมคุณและจะเฝ้าคอยใคร ขอความเจริญในธรรมความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแด่ท่านเจ้าภาพ พร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย เริ่มต้นจากการเสียชีวิต เสียใจ เสียเวลา เสียทรัพย์สินเงินทอง เมื่อมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งในครอบครัวจากไปแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือบุตรธิดา หรือครอบครัววิจัยกุล จะต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำมีความพร้อมเพรียงมีความสามัคคีปรองดองกัน ว่าคุณแม่ของเรานั้นได้จากไปเราจะช่วยจัดการงานบำเพ็ญกุศลศพของท่านนั้น ให้ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา ก็หวังเพื่อที่จะได้อุทิศพลานิสงส์ส่วนบุญส่วนกุศลคุณงามความดี ส่งไปให้คุณแม่
เรียนเชิญพันตำรวจเอกเสถียรบุญเรียนเชิญนาวาอากาศโทปกพล ฉัตรภัทรเชิญ นายยศวิสัย ศิวพรประขอเรียนเชิญคุณรัชดาพรสมลาภาเรียนเชิญคุณลัคนาใจสุขเรียนเชิญคุณวันธนีสิงห์อุบลเรียนเชิญคุณเกียงทองเขาขอเรียนเชิญนายแพทย์ที่คำพรวงพิทยาดิสัยและท่านผู้มีเกียรติท่านที่9ขอเรียนเชิญคุณปฏิยุทธ์จะให้เกียรติทอดผ้าไตรบนภูสายโยงครับผม
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งประจำที่ตามอัธยาศัยครับผม ครับเจ้าหน้าที่วางทั้งพานเลยนะครับ วางทั้งพานเลยครับวางบนพานเลย ให้เกียรติถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์ด้วยครับขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติอีก9ท่านซึ่งทางเจ้าภาพได้เชิญไว้นะครับขอเรียนเชิญครับ9ท่านด้วยกันครับนี้ ไม่มีรายชื่อนะครับเพียงแต่เจ้าภาพได้กระซิบไว้นะครับ9ท่านด้วยกันนะครับให้เกียรติถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์ครับ ครับขอเชิญ นั่งประจำที่ตามอัธยาศัย
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ ทาโส ที ภาวันตุเต
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับการสวดพระอภิธรรมศพผู้วายชน ซึ่งได้แก่คุณแม่สงวนศรีวิจัยกุลในค่ำคืนนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมรับประทานอาหารว่าง โดยพร้อมเพรียงกันก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับและหลังจากนั้นขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับผมทางเจ้าภาพขอกราบขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมฟังพระสวดพระอภิธรรมในค่ำคืนนี้ซึ่งเป็นคืนแรกนะครับและทำให้ พิธีสวดอภิธรรมในค่ำคืนนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยทางเจ้าภาพมีความซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาส